สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำอ่า ของเล่นมินเนี่ยนนะ ที่ว่าเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ ชุดนี้มีมาให้อยู่ทั้งหมดสองสีนะ แบบเดียว ก็มีสีฟ้าเนี่ยครับ อืม รู้สึกว่าชุดนี้มีลานด้วยนะนี่ไงเห็นลานด้วย แต่ไม่รู้เล่นยังไง โอ้ดันถอยหลัง อืม ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบอ่าการ์ตูนเรื่องนี้นะ ก็เอาไปเล่นกันได้ แต่รู้สึกว่าวิ่งเอื่อยอยู่สักหน่อยนะ อืม ต้องให้เด็กเริ่มหัดคลานนะครับ เล่นนะชุดนี้ ผมว่าเหมาะเลย เพราะว่ารถมันไหลไม่เร็วอ่ะ อืม อ่ะ มาดูอีกสีหนึ่งก็คือสีขาวครับ รู้สึกว่าลวดลาย จะคนละแบบกับสีฟ้านะ คือลักษณะก็เหมือนกับท่ายืนบนสเก็ตบอร์ดนั่นแหละครับ อ่ะ อืม pull back ดันถอยหลัง ต้องกดแรงๆหรือเปล่า อ่ะ ต้องกดแรงๆนะชุดนี้ ถ้ากดเบาๆมันไม่ค่อยวิ่งอ่ะ อืม กดเบาๆมันไม่ค่อยวิ่ง ลองไปหาเดินดูตามร้านค้านะครับ ทั่วไปนะ เป็นของเล่นแผง คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ